ดีค่ะผืนนี้นะคะธัญญาจะมาแกะงานผ้าคลุมไหล่ ecoprint นะคะ สูตร Mordant AA ผสมกับดีเกลือฝรั่งนะคะ อันนี้ใช้ 2 เทคนิคผสมกันนะคะ แล้วน้ำที่ใช้ห่มนะคะ ก็จะเป็นสีจาก น้ำต้มของฟางนะคะ ผสมกับล็อกวูดนะคะ แล้วก็มีตะบูนนะคะ แล้วที่สำคัญคือความจริงผ้าเขามีสารส้มอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าธัญญาเอาสารส้มผสมในน้ำต้มฟางเพื่อที่นะคะให้สีของฝางติดทนแล้วฝางนะ ตอนต้มน้ำฝางเราเคี่ยวอยู่ 3 รอบแล้วใส่เกลือแล้วก็ ใบชาเพื่อเพิ่มเทนนินให้เขาติดสีได้ดี เพราะว่าสีธรรมชาตินะคะ คือเราจะต้อง ศึกษานะคะ เพราะว่าฝางนี่คือเขาไม่มีความฝาดเลยนะคะ คือการติดสีค่อนข้างไม่ค่อยดี เราต้องมีตัวช่วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเนาะ อยากเห็นกระจงเนี่ยค่ะ โอ้โห สวยมากนะคะ กระจงแปลกนะ ปกติเนี่ยใต้ท้องใบเขาจะมีเทนนิน ถ้าเป็นล็อกวูดเนาะเขาจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ใต้ท้องใบก็จะออกสีขาวๆน้ำตาลนะคะ แต่สูตรนี้เห็นไหมคะ เป็นสีขาวไม่ให้สีเลยนะคะ แปลกไหม นะคะ เนี่ยค่ะเป็นความมหัศจรรย์ของงานธรรมชาติที่ธัญญาก็ตื่นเต้นไปพร้อมๆกับพี่ๆเลย อันนี้ใบ ขี้เหล็กอเมริกันนะคะ หรือว่าสุวรรณพฤกษ์นะคะ สุวรรณพฤกษา ความจริงเขาชื่อสุวรรณพฤกษ์นะ เพราะว่า เติมสาให้เขาอีกนิดหนึ่งเพื่อเพิ่มความงามของชื่อเขานะคะ นี่ โอ้โห สวยมากนะคะ อันนี้ใบแคนานะคะ นี่ปกติแคนาจะออกสีเขียวนะคะ อันนี้จะด้วยอิทธิพลของอะไรไม่ทราบเพราะว่าผสมหลายสูตรนะ น้ำต้มฝางก็ผสมสารส้มด้วยนะ ซึ่งผ้าพื้นของเขาก็มีส่วนผสมของสารส้มอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ทดลองกันไปเนาะ ผืนนี้จะสั้นนิดนึงนะคะ ผ้าปกติจะยาวที่2เมตรนะ แต่ว่าผ้าผืนนี้ไม่ถึง2เมตรนะคะ นี่ อันนี้เป็นทองอุไรนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสุวรรณพฤกษาหรือว่าขี้เหล็กอเมริกันนะคะ สวยเลย นี่ คือเขาก็ยังคมชัดนะคะ ผืนนี้ผ้าอาจจะชุ่มนิดนึงนะ ไม่ค่อยหมาดเท่าไหร่ แต่ว่า ลายใบไม้ก็ยังถือว่าคมชัดอยู่นะคะ โอ้โห สวยมาก อันนี้ก็จะเป็น ใบว่าน เทวดาใบแก่แล้วนะคะ นี่เขียวเหลืองน้ำตาลเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คุณลำไยนี่ ไม่ให้สีเลยนะคะ ก็อันนี้เป็น สุวรรณพฤกษา ขี้เหล็กอเมริกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเฟิร์นค่ะ แปลกมาก ทดลองนะผืนนี้ อันนี้ก็จะเป็นทองอุไรนะคะ อันนี้ใบ อะไรเนี่ย ใบอะไรนะที่จะใส่แกงอ่อมอะ ยี่หร่ายี่หร่า นี้หนานเฉาเหวยนะช่วงนี้หนานเฉาเหวยกำลังออกดอกนะสวยเลยอันนี้ปอกระสา ที่เขาเอามาทำ ต้นของเขามาไว้ทำกระดาษสาลอกเปลือกต้นมาทำกระดาษสาแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นละหุ่งใบเล็กนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเจียวกู้หลาน โอ้โห ลุ้นสี ของใบไม้นะคะเดี๋ยวเรามาลุ้น <coughs> อันนี้ก็จะเป็นเจียวกู้หลาน ยูคาลิปตัสปกติจะให้สีส้มนะคะนี่โอ้โห อันนี้มาลุ้นใบโอ้โห ใบชัยยาหรือว่าใบชูรสนะอันนี้เขาไม่ให้สีแต่เขาได้อิทธิพลของสีม่วงก็เลยเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะใบชูรสนี้เขาจะไม่ให้สีเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ว่านเทวดาอันนี้คุณลำไยนี่ อันนี้ก็จะเป็น หูกระจงนะคะ ใบหูกระจง <coughs> ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นใบเพกานะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นว่านเทวดาหรือว่าฝิ่นต้นใบแก่แล้วนะคะรอยหยักของเขาก็จะไม่ค่อยเยอะ นี่ก็จะเป็น สุวรรณพฤกษาขี้เหล็กเมกัน อันนี้ทองอุไร โอ้โหเพกาก็สวยนะ เพกาแล้วก็ใบหูกระจง อันนี้ใบส้มสุกโอ้โห ส้มสุกเขาก็ไม่ออกสีนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นใบปอกระสา หรือใบปอสานะคะนี่ค่ะ <coughs> ขออภัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ว่านเทวดา ใบแก่แล้วนะคะนี่ใช้ได้ทั้งใบอ่อนและใบแก่นะนี่ค่ะ สวยมาก เขาจะให้ฟอร์มใบที่สวยแต่ไม่ค่อยให้สีนะคะ มาดูแคนา แคนา ไม่เป็นสีเขียวเลย <laughs> ก็จะเป็น สีแปลกๆนะคะผืนนี้คือ ผสมสี เพื่อที่แบบต้องการความติดสีคงทน เดี๋ยวโอ้โห ใบนี้สวยเลยสะเดา นี่ค่ะสะเดา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลำไยใบลำไย นี้ก็จะเป็นทองอุไร นี่ก็ ขี้เหล็กเมกันนะคะ โหสวย ขี้เหล็กเมกันหรือว่าสุวรรณพฤกษานะคะนี่สวยมาก อันนี้ใบละหูใบเล็ก นี่ก็ปอกษา อุ้ยแปลกมากผืนนี้แบบเป็นอะไรที่แบบธัญญาลุ้นมากนะคะอยากเห็นสีของเขา อันนี้ก็จะเป็นละหุ่งยอดอ่อนของละหุ่งนะคะนี่ มาทั้งต้นเลยนะ ต้นยอดอ่อนต้นและใบเลยนี่ค่ะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ อันนี้ก็ขี้เหล็กอเมริกันสุวรรณพฤกษา ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นละหุ่งใบใหญ่ขึ้นมานิดนึงโอ้โหสวยเลยละหุ่ง นี้ละหุ่งใบอ่อน สวย สีแปลกนะคะ